14-9 15-9 10-15
สนามที่ 3 หญิง
11-15
เดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 52 จิมนิภากันตนีจากยูนิตี้แอนด์วินกับณชาวีสิทธิพีรนันท์จากบ้านทองหยอดกรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐธิดาสายกุล สนามที่ 3 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 53 จิมนิภากันตนีจากยูนิตี้แอนด์วินกับณชาวีสิทธิพีรนันท์จากบ้านทองหยอดกรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐธิดาสายกุล
16-11 17-11 12-17
สนามที่ 10 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 45 ชายกวินสกุลแปดจากซีอาแบดมินตันกับพิเทศศาสตร์ใจดีจากเกษมศาสตร์แบดมินตันอะคาเดมี่ กรรมการผู้ตัดสินคุณปณิตา
18-12
สนามที่ 10 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 49 โรโดสกุลเก่าจากเกมอร่อยกันกับยุทธศักดิ์นาบีจากกสินจากเนปตันอะคาเดมี่ จากนั้นเด็กสีชมพูพินิชาเมืองวา
13-18 19-13 14-19 20-14. 21-14 จบเซตที่ 1สวัสดีครับ นี่เป็นการแข่งขันกีฬาแบดมินตันรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ เป็นหญิงเดี่ยวนะครับ พบกันระหว่างน้องฟันฟานนะครับ ฝั่งไกลกล้องนะครับ เสื้อสีเทากับน้องลิดานะครับ ฝั่งใกล้กล้องนะครับ เสื้อสีดำนะครับ นี้จะเป็นรอบ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีรอบ 16 นะครับ ใครชนะใน แมตช์นี้นะครับ ก็จะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ รอบ 8 นะครับ เซตแรกน้องฟันฟานชนะไป 21-14 นะครับ สวัสดีครับคุณกัญญารัตน์สุจริตนะครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับน้องฟันฟานจะอยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับเสื้อสีเทานะครับ จากสโมสรบ้านทองหยอด เจอกับน้องลิดานะครับเสื้อสีดำนะครับ จากสโมสรแกนนูล่าสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เซตที่2กำลังเริ่มแล้วนะครับเซตแรกน้องฟันฟานชนะไปก่อนนะครับ นี่จะเป็นรายการจระเข้แบดมินตันจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่3นะครับของการแข่งขัน
สนามที่ 4ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีลำดับที่ 20 จิรายุทธ พูลสิริจากสิริ
ตอนนี้คะแนนน้องฟานนำอยู่นะครับ 2-1
กับกฤษกร ชูชัยยงจากไก่ย่าง
น้องฟานสู้ๆค่ะขอบคุณมากนะครับที่
เด็กหญิงธนสมชายเดโยสัน
มาเชียร์น้องฟันฟานนะครับ
สนามที่ 4ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีลำดับที่
นี่คะแนน ได้อีก 1คะแนนนะเป็น 3-1
50 จิรายุทธ พูลสิริจากสิริธานีวงศ์กับกฤษกร ชูชัยยงจากไก่ย่าง
นี่ สนามแข่งขันอยู่ที่
เด็กหญิงธนสมชายเดโย
ฟิวเจอร์อารีนา รังสิตนะครับ คะแนนน้องลิดาตามขึ้นมาเป็น2-3ลูกนี้น้องลิดาเสิร์ฟออกไปนะครับเสียแต้มนะครับเป็น4-2นะ โอ้ย 3-4นะครับน้องลิดาตามขึ้นมา นี่น้องลิดาเสิร์ฟให้กับน้องวันฟานนะครับ4 เท่าครับ ตามเสมอกันครับน้องลิดาตามตีเสมอน้องฟันฟานได้แล้วนะครับ4 เท่ากันนะครับตอนนี้ น้องลิดาเสิร์ฟต่อนะครับ5-4น้องลิดาขึ้นนำแล้วนะครับได้มาอีก1แต้ม จากที่ตามอยู่ตอนนี้กลายมาเป็นผู้นำแล้วนะครับ นำขึ้นไปเป็น5-4น้องลิดาได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับตอนนี้ แต้มไหลแล้วนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกเองนะครับเสียเองนะครับลูกนี้ เป็น5 เท่ากัน น้องฟันได้1แต้มนะเป็น6-5ครับ ขึ้นนำอีกครั้งนะครับน้องฟันฟาน น้องลิดานี่มาจากสโมสรแกนนูล่าสุราษฎร์ธานีนะครับ
สนามที่สองชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 54 นิติกรสมงามจากทีมไทยแลนด์
พูดผิดนะครับแกนนูล่านครศรีธรรมราชครับ นครศรีธรรมราชไม่ใช่สุราษฎร์ธานี มาจากใต้นะครับ
กับภูรินัทสิริไกรพงศ์จากทีมแบดมินตันกรรมการผู้ตัดสินคุณวณิชชามงคล สนามที่สองชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า
ลูกนี้ น้องฟานหยอดหน้าครับน้องลิดาเข้าไปงัดไม่ทันนะครับงัดติดเน็ตนะครับ
11 ปีแมตช์ที่ 54 นิติกรสมงามจากทีมไทยแลนด์กับภูรินัทสิริไกรพงศ์จากทีมแบดมินตัน
น้องฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟ
กรรมการผู้ตัดสินคุณมานิชชามงคล
น้องฟานฟานนี่จะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งขัน แบดมินตันหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับรอบ 16 คนนะครับ น้องฟานนำขึ้นไป8-5น้องฟานได้เสิร์ฟต่อ
สนามที่ 12 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 55 สุภกร พุ่มเลี่ยงจากรังจูเนียร์
น้องฟานงัดลูกนี้
กับภูวิทย์
ติดสะดุดนิดนึงนะครับเป็น 9-5 นะครับ
เทพ สุขจาก เอสกรรมการผู้ตัดสินคุณเจตพิพัฒน์หานทุนบุตรสนามที่ 12ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่
น้องฟานฟานได้เสิร์ฟต่อนะครับ น้อง ลิดาเสื้อดำใกล้กล้องนะครับ
55 สุภกร พุ่มเลี่ยงจากรังจูเนียร์กับภูวิทย์เข็มเทพเทพสุข
ลูกนี้แบ็ค ไม่ดีนะครับ
เอสกรรมการผู้ตัดสินคุณเจตพิพัฒน์
น้องลิดาตามขึ้นมาเป็น 6-9
บุตร สนามที่ 6 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 56 ชิสานุกรอัศวะธนชัยจากทีมไทยแลนด์กับระพีพงษ์เทพมนจากสิริวานิมิพงศ์กรรมการผู้ตัดสินคุณวรางคณาแก้วอิน
7-9 ครับลูกนี้ลงนะครับให้น้องนิดาได้แต้มเป็น 7-9
สนามที่ 6 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 56 ชิสานุกรอัศวะธนชัยจากทีมไทยแลนด์กับระพีพงษ์เทพมนจากสิริวานิมิพงศ์
10-7 นะครับ น้องพันฟาน จะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องลิดานะครับ น้องพันฟานจากสโมสรบ้านทองหยอดน้องลิดาจากสโมสรแกนโนล่า
กรรมการผู้ตัดสิน ที่
นครศรีธรรมราชนะครับ
5 เดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี
ทั้งคู่พบกัน
ที่ 49
ในรุ่นหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ
ที่สามจากบ้านทองหยอด
รอบ 16 คนสุดท้าย
กับพัชราวงศ์รุ่ง
ใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบ 8 ลูกนี้น้องวันฟานเสียครับ
สมพงษ์ ที่ 5 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที 49 สรัญรัตน์ วิทูสารจาก
ตอนนี้คะแนน 7-10 นะครับน้องลิดาได้7น้องฟันฟานได้10นะครับ
ตามวิทยา กรรมการผู้
น้องฟันฟานนำอยู่3 แต้ม
วิทยา สมควร
ในเซตแรกน้องฟันฟานก็ชนะไป21-14นะครับตอนนี้เป็นเซตที่2นะครับ นี่11-7นะครับ นี่พักครึ่งของเซตที่2นะครับ พักครึ่งก็จะ ให้นักกีฬาได้ดื่มน้ำพักเหนื่อยนะครับแล้วก็ รับคำแนะนำจากโค้ชนะครับว่าต้องแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองอย่างไรใน ที่ตีมานะครับ เสื้อสีเทานะครับน้องฟันฟานจากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับแล้วก็น้องลิดาเสื้อสีดำจากสโมสรแกนนูล่า นครศรีธรรมราชนะครับ นี้จะเป็นการแข่งขัน เยาวชนนะครับของเยาวชน จัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีคุณหญิงปัทมานะครับเป็นนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ มีเกมต่อเนื่องนะครับตอนนี้ เมื่อสักครู่11น้องฟานขึ้นเป็น12นะครับ12แต้ม ฟานแบ็กติดเน็ตอีกแล้วครับ เอาน้องลิดาได้8นะครับ8น้องฟานได้12นะครับตอนนี้น้องลิดาตามอยู่ น้องลิดาคนตัวเล็กนะครับน้องฟานคนตัวโตนะครับ ลูกนี้13-8นะครับน้องฟานได้อีก1แต้ม น้องฟานฟานเสิร์ฟต่อนะครับ น้องลิดาจะเป็นผู้รับ ทั้งคู่มีอายุ10ปีเท่ากันนะครับ เล่นในรุ่นหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า11ปีนะครับ ลูกนี้น้องฟานตบลงไปนะครับ14-8คะแนนน้องลิดายังตามอยู่นะครับ นี่จะเป็นรายการจระเข้จูเนียร์แบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับ อึ๊บโอ้ลูกนี้น้องลิดาตบลงไปนะครับ 9-14 น้องลิดาตามมาอีกหนึ่งแต้ม น้องลิดาจะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องฟานฟาน โอ้ลูกนี้น้องฟาน หลอก ตัดนะครับตัดหน้านะครับ 15-9 น้องฟานฟานได้เสิร์ฟนะครับ10-15ครับน้องลิดาตีลงไปนะครับน้องฟานนึกว่าออกเลยปล่อยนะครับก็ เสียแต้มไปนะครับ นี้เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ น้องลิดาจะเป็นผู้เสิร์ฟให้แก่น้องฟานฟานนะครับ น้องฟานฟานได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ 16-10 น้องฟานฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับน้องลิดาจะเป็นผู้รับนะครับ11-16นะครับ น้องลิดาเสิร์ฟน้องฟานฟานจะเป็นผู้รับ17-11นะครับ เซตนี้เป็นเซตที่2นะครับ โอ้โหลูกนี้หยอดออกนอกสนามไปเลยนะ12-17น้องลิดาเป็นผู้เสิร์ฟให้แก่น้องฟานฟาน คุณการชยาบอกน้องฟานฟานสู้ๆแม่น้องไผ่บอกอยู่ในตะกร้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทั้ง11ท่านนะครับที่เข้ามารับชมการแข่งขันกีฬาแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการจระเข้จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับเป็นรายการของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย โดย จะมีคะแนนนำไปเก็บสะสมเพิ่มเติมให้แก่นักกีฬานะครับ เพื่อจัดอันดับมือวางของประเทศไทยนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีนักกีฬาเข้ามาทำการแข่งขัน ได้ทั่วประเทศนะครับถ้าส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในของแต่ละสโมสร ของน้องฟานฟานนะครับ จะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับ อยู่สโมสรเดียวกับรัชนกอินทนนท์นะครับ ก็เป็นมือวางต้นๆของประเทศนะครับ ส่วนน้องลิดามาจากสโมสรแกนนูล่านครศรีธรรมราชนะครับ น้องก็อยู่ อันดับ ไม่เกิน10นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอันดับที่เท่าไหร่ของประเทศนะครับ วันนี้ก็โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชนะในรอบนี้ก็จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ หรือว่ารอบ8คนสุดท้ายนะครับ น้องลิดาเสิร์ฟครับ น้องวันฟานรับ น้องฟานตบนะครับ แล้วก็ หยอดออกอีกหนึ่งทีครับ หยอดออกไปหลายลูกแล้วนะครับ น้องฟันฟาน 15-19 นะครับ น้องลิดาตามขึ้นมาติดๆแล้วนะครับ เหลือแค่4แต้มก็ทันแล้วนะครับ อึ๊บโอ้ ลูกนี้น้องลิดาถึงกับพุ่งรับนะครับ 20-15 นะครับ สู้ๆครับทั้งสองคนนะครับ สู้ๆครับ ก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ ก็คือ การแข่งขันในสนามก็คือคู่ต่อสู้นะครับ พอออกนอกจากสนามแล้วก็คือเพื่อนรักกันนะครับ เล่นกันได้ตามภาษาเด็กๆนะครับ 16-20 นะครับ น้องลิดาได้มาอีกหนึ่งแต้ม อ้าวลูกนี้เสียเลยนะครับ ไม่ทันได้เสิร์ฟ คือเสิร์ฟผิดนะครับ 21-16 นะครับ ก็ เก่งทั้งคู่นะครับ สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ ก็ของน้องฟานวันนี้น่าจะแข่งทั้งหมด3รอบนะครับโดยจะมีหญิงคู่แล้วก็จะมีหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะ รอบรองชนะเลิศนะครับ
สนามที่ 13หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีหญิงที่
รอบก่อนรองชนะเลิศใช่ รอบ8 นะครับ
21 เขมิกา บุญกามาลาจากสิงคโปร์กับเยอตาลีบินเกตตี้จากเยอรมนี
สำหรับวันนี้ก็
ตามผลตัดสินคณะกรรมการยกออกมา
ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
สนามที่ 13หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปีหญิงที่
เกมหน้านะครับ เดี๋ยวช่วงสักประมาณช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีการแข่งขันอีก
20 เขมิกาบุญกามาลาจากสิงคโปร์
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับ
กับเยอตาลีบินเกตตี้จาก
ติดตามรับชม และให้กำลังใจนักกีฬานะครับ
ตามตัดสินคณะกรรมการยกออกมา
ทั้งสองทีมทั้งสองฝ่ายนะครับ ขอบคุณเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ